พร้อมไม่มีอยู่จริง ยกเว้น ลูกผม อยากรู้ไหมว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อลูกชายของผมว่าพร้อม เพราะผมไม่พร้อม ผมแต่งงานกับคุณพลอยครับ ภรรยาที่น่ารักของผม โดยคำว่าไม่พร้อม ผมไม่เคยให้คำนิยามคำว่าพร้อมของผมเลยว่ามันเท่ากับอะไร ผมแต่งงานกับภรรยาที่น่ารักของผม โดยการตกลงกันว่าเราจะโตไปด้วยกัน เราจะแก้ปัญหาไปด้วยกัน และเราก็ตกลงกันว่าไม่มีลูกดีกว่า เพราะผมกลัวเหลือเกินว่าในสังคมสมัยนี้ ผมเชื่อว่ามันน่ากลัวกว่าสมัยที่เราโตกันมาเนาะ เนื่องจากว่าเราก็น่าจะวัยรุ่นตอนปลายใกล้ๆกัน ผมมาตัดสินใจมีลูกหลังจากที่แต่งงานกับคุณพลอย เพราะคุณพลอยบอกว่าพร้อมของเธอคืออะไร เธออยากแก่กันไปสองคน หรืออยากจะดู Little กันหรือ Little พลอยที่จะเติบโตมา ใจผมอยากเห็นนะ ผมแค่กลัวว่าในสมัยนี้เรากำลังเอาภาพที่เราประสบพบเจอมาไปใส่เขา และคิดว่าเขาจะเป็นอย่างเรา และเขาจะแก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่าเรา พลอยพูดมาแค่ว่าถ้างั้นฉันก็ไม่เคยเรียนวิชาแม่เหมือนกัน เราก็เติบโตไปพร้อมกันและเรียนรู้ไปพร้อมกัน จนวันที่ผมได้รู้ว่าคุณพลอยตั้งท้องโหวันนั้นคือน้ำตาไหลเลยอยากจะแบบแปะป้ายที่หน้าผากว่ากูเป็นพ่อแล้วเว้ยอะไรเป้าหมายที่ชัดเจนของผมมันเริ่มเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ณ วันนี้ผมไม่ได้ทำงานเพราะต้องทำ ผมกำลังทำงานเพื่อเป็นแบบอย่างให้ใครคนหนึ่งได้เห็น ว่าการที่เรารักในสิ่งที่เราทำ การที่เรายืนหยัดเพื่อสิ่งที่เรารักนั้นๆ มันมีค่ามากขนาดไหน และความพร้อมไม่มีอยู่จริง ผมจึงตั้งชื่อเขาว่าพร้อม ให้เขาพร้อมมาตั้งแต่เกิด ชื่อจริงของน้องพร้อมคือกันที เด็กชายที่เป็นนักปราชญ์ที่เป็นที่รัก และผมเชื่อว่าวันที่ผมไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว สิ่งที่ผมทิ้งเอาไว้คือผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของผมคือกันทีกันตถาวร วันนี้ผมก็ยังไม่พร้อมครับ แต่ผมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ผมไม่เห็นใครสักคนบนเวทีนี้มาจากความพร้อมเลย แต่มาจากสิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น และมันคือ react ที่เขาเลือกที่จะคิด และปฏิบัติหลังจากปัญหานั้นเกิดต่างหากร้อยทั้งร้อยคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีใครพร้อม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมไม่ได้บอกให้คุณพร้อมนะ แต่ผมบอกให้คุณตระหนักและเตรียมรับมือทุกสถานการณ์ของชีวิตที่มันจะเกิดขึ้น และผมเชื่อว่าทุกคนจะไม่เสียใจกับทุกขณะ ทุกเหตุการณ์ที่มันได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกคุณ เพราะคุณจะรับมือมันได้อย่างดี